เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมา พระครูวิบูลย์นิติธรรม ไพบูลย์ ธรรมวิปุโล ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เป็นประธานสงฆ์ในพิธีร่วมบุญกฐินสัมฤทธิ์ปีที่ สิบสาม และกฐินสมทบวัดกัลยาณมิตรทั้งในและต่างประเทศปีที่ สาม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน เก้าร้อยหกสิบสอง วัด ณ บริเวณทางเข้าห้า บ้านแก้วเรือนทองของคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี โดยภายในงานท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนทุกท่าน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย จากนั้นสาธุชนทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า สวดมนต์บทธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ก่อนที่กัลยาณมิตรไพศาลทวีชัยถาวร และกัลยาณมิตรเสาวนีหิรัญยศิริ ประธานฝ่ายฆราวาส จะได้นำสาธุชนทุกท่าน กล่าวคำถวายผ้าอติเรกจีวร และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาใจความสำคัญตอนหนึ่งว่า การถวายกฐินครั้งนี้จะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยวัดต่างๆในประเทศไทยและในต่างประเทศให้สามารถทำงานพระพุทธศาสนา ดำรงและเผยแผ่ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อยังประโยชน์สุขให้แก่สังคม และเป็นที่พึ่งให้กับประชาชนต่อไป สำหรับกฐินสัมฤทธิ์เป็นกิจกรรมหนึ่งในโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก
จากเหตุผลดังกล่าว
วีสตาร์
ตั้งแต่ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ดาวแห่งความดีผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลก
หลวงพ่อคุณครูผู้ใหญ่
ของชมรมพุทธศาสตร์สากล ในอุปถัมภ์สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์
จึงมีดำริที่จะแปรผันกฐินตกค้างให้กลายมาเป็นกฐินสัมฤทธิ์
มีเป้าหมายไม่ให้มีกฐินตกค้างในผืนแผ่นดินไทย
ซึ่งกฐินสัมฤทธิ์ อันหมายถึงการกลับกลายเป็นวัดร้างหรือเป็นวัดที่มีกฐินตกค้างอยู่ถวายผ้ากฐิน
ฟื้นฟูวัดร้าง สร้างวัดรุ่ง โดยสนับสนุนให้เยาวชนในสถานศึกษาต่างๆเป็นผู้นำประธานกฐิน
ซึ่งเป็นมหากลาฐานการทำนุบำรุง
และทอดถวายกฐินณวัดต่างๆที่มีกฐินตกค้างทั่วประเทศ
รักษาวัดร้างให้กลับคืนมาเป็นวัดรุ่งของน้องๆเยาวชนคนเก่ง
ตลอดถึงเป็นการสร้างสัมพันธ์อันดีในสังคมระหว่างชุมชน
และเด็กดีมีสตา
บ้านวัดโรงเรียนตามหลักบวร
หลวงพ่อคุณครูผู้ใหญ่ ได้มอบหมาย
ผ่านการมีส่วนร่วมในการทอดกฐินเพื่อการบำรุงรักษาวัดและพระพุทธศาสนาให้มั่นคงยาวนาน
เพื่อไม่ให้มีกฐินตกค้างอีกต่อไป ซึ่งภาพการทำหน้าที่เหล่านี้ จะนำมาซึ่งความปลื้มปิติใจ
เป็นมรดกธรรมสืบทอดไปสู่ลูกหลานในภายภาคเบื้องหน้าครับ
มาให้กับผู้ที่ได้พบเห็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ใหญ่ทั้ง
ประเพณีทอดกฐินนะครับ เป็นประเพณีที่เราชาวพุทธได้รักษากันมาเป็นเวลายาวนาน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย กฐินเนี่ย เป็นสิ่งที่จำเป็นมากโดยเฉพาะช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงของเศรษฐกิจตกต่ำแล้วก็โดยเฉพาะเรามีปัญหาเรื่องโควิดทำให้ทุกๆส่วนของประเทศไทยเลยนะครับ เกือบทุกภาคส่วนได้รับผลกระทบ พระพุทธศาสนาและพระภิกษุสงฆ์ก็เหมือนกันนะครับ ก็ได้รับผลกระทบจากโรคภัยโควิด สิบเก้า ครั้งนี้ด้วย ผมนะครับอยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านนะครับ ถ้าท่านสะดวก แล้วก็ ท่านใกล้วัดไหน ก็อยากจะให้ท่านช่วยไปทนุบำรุงวัดด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ทำนุบำรุงและไม่ช่วยกันดูแล วัดก็จะอยู่ไม่ได้ พวกเราลำบากไหมลำบาก แล้วถ้าเราสะท้อนกลับไปถึงวัด เราจะเห็นว่าวัดลำบากมากกว่าด้วยซ้ำโดยเฉพาะบุญกฐินนี่เป็นบุญใหญ่มากนะครับ บุญใหญ่จริงๆ เราต้องใช้บุญเนี่ยยอยกพระศาสนาและพระศาสนาหรือบุญครั้งนี้ก็จะยอยกประเทศไทย ประชาชนให้มีดีอยู่ดีกินดีกัน เราใช้หลักพระศาสนาพุทธศาสนาในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจโรคภัยไข้เจ็บ และทุกๆอย่างที่เกิดขึ้น รับรองนะครับ ถ้าเราช่วยกันทำกฐินครั้งนี้ ประเทศไทยก็จะพลิกฟื้นขึ้นมาเป็นประเทศที่มีความมั่งคั่ง แล้วก็มีความสุข เหมือนในอดีตและยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
วันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เห็นว่าเราชาวพุทธอะค่ะเราไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวเดียวดายนะคะเราทั้งเมืองไทยแล้วก็หลายๆประเทศอะค่ะประเทศเมียนมาประเทศกัมพูชาลาวและอีกหลายประเทศเลยที่ได้เราได้สร้างบุญบารมีร่วมกันแล้วก็ชาวพุทธอะค่ะได้เป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนวัดพระธรรมกายนะคะไม่เคยทอดทิ้งอะค่ะได้ไปช่วยสร้างมหากาลทานกฐินนะคะทอดกฐินให้กับหลายๆวัดในประเทศแล้วก็ต่างประเทศวันนี้นะคะปลื้มมากเลยอะค่ะปิติมากเพราะว่าการที่เราจะได้ไปทอดกฐินแต่ละวัดเนี่ยแค่วัดหนึ่งเราก็ต้องรอปีหนึ่งครั้งหนึ่งแล้วกว่าจะไปทอดใช่ไหมคะเราก็ต้องแบบมี เชิญหมู่คณะเชิญอะไรเพื่อนๆไปใช่ไหมคะกว่าจะได้สำเร็จนะคะก็ยากแต่ว่าวันนี้ค่ะเราได้ไปทอดกฐินนะคะเกือบพันวัดเลยเหมือนเราได้ไปด้วยตัวเองอะค่ะเราได้มอบหมาย ร่วมบุญกับวัดพระธรรมกายไป รู้สึกปลื้มมากเลยอะค่ะว่าวันนี้เป็นวันแห่ง บุญปิดบุญที่ปลื้มมากๆนะคะอยากให้ทุกท่านนะคะมาร่วมบุญกฐินด้วยกันนะคะ